ทำไมแกถึงปล่อยให้กอร์ดอนไปนิวคาสเซิล ฉันไม่ได้ปล่อยให้มันไปเว้ย แต่เด็กมันเสือกอยากไปเอง เฮ้ย มันไม่ยอมซ้อม ไม่ยอมทำเหี้ยอะไรเลย ให้กูทำไงวะ พวกมึงก็เอาแต่โทษกู แล้วที่พวกมึงล่ะทำอะไรบ้างฮะ เฮ้ย ทำไมพวกมึงไม่สกัดไอ้ดี ใหญ่มันซื้อตัวได้สิ เอ็งพูดนะมันง่ายแต่มันทำยากเว้ย เฮ้ย ตอนนี้บิ๊กซิกกำลังวางแผนอยู่ วางแผนอย่างนั้นเหรอ ฮะวางแผนเหรอนึกว่าฉันไม่รู้หรือไง ว่าพวกเอ็งคิดจะทำอะไร จะทำอะไรซุปเปอร์ลีกไงเล่า ใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นก็ใช่เห็นไหมล่ะฮะ พวกเองคงไม่อยากให้นิวคาสเซิลได้ไปแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมล่ะฮะเฮ้ย ตอนนี้กอร์ดอนอยู่ที่นิวคาสเซิลแล้ว อยู่ที่นิวคาสเซิลแล้วยังไงล่ะ แกไม่เข้าใจเลยยังไง ถ้านิวคาสเซิล ได้นักเตะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นอีก นั่นก็แปลว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก แกลองคิดดูสิว่าถ้าพวกเขาไปแชมเปี้ยนลีกมันจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะมีเงินเสริมทัพ นักเตะดีๆ พวกที่ดังๆจะเรียงหน้าเข้ามาอยู่นิวคาสเซิลกันอีกมากมาย แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ยมันจะเพิ่มบิ๊กเซเว่นขึ้นมาเองไม่เข้าใจหรือยังไงทีมที่จะลุ้นแชมป์ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนี่คือทางเดียว ที่เราจะสกัดไม่ให้นิวคาสเซิล ก้าวขึ้นมาเป็นบิ๊กเซเว่นยังไงล่ะ เข้าใจใช่ไหม เฮ้ย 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 เพราะฉะนั้นในฤดูกาลนี้เนี่ย เราจะให้นิวคาสเซิลได้ตัวเพิ่มอีกไม่ได้แล้วล่ะ ฉันจะไปคุยกับพวกบิ๊กซิกอีกครั้งหนึ่ง นายจะไปกับฉันไหม ถ้าไปก็ตามมา ฉันจะรออยู่ข้างนอกนะ ดิวกอร์ดอน เรียบร้อยแล้วใช่ไหม